Bonjour.
Bonjour.
J'espère que vous allez bien. Cette vidéo va vous présenter les adverbes très et si.
ค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาอธิบายคำวิเศษ très แล้วก็ si นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Les adverbes accompagnent les adjectifs.
ค่ะ อันนี้ก็คือคำวิเศษนะคะ ที่ใช้คู่กับคำคุณศัพท์นะคะ
Par exemple,
ตัวอย่างเช่น
elle est belle.
อันนี้นะคะ elle est belle แปลว่าเธอสวย
Belle est un adjectif.
ค่ะ คำว่า belle หรือว่าคำว่าสวยเนี่ยนะคะ เป็นคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ก็คือคำที่ขยายคำนามนะคะ ในประโยคนี้สวยก็คือขยายคำว่าเธอ ก็คือเป็นเธอเนี่ยเป็นคำนาม
Il fait chaud.
Il fait chaud ก็คือแปลว่ามันร้อน
Chaud est un adjectif.
ค่ะ คำว่า chaud หรือที่แปลว่าร้อนเนี่ย มันเป็นคำคุณศัพท์นะคะ
Pour exprimer un degré plus élevé que les phrases précédentes, vous allez rajouter l'adverbe très devant l'adjectif.
ค่ะ การที่เราจะพูดแบบเพิ่มระดับความแบบความรุนแรงของคำ adjective คำนั้นนะคะ ของคำคุณศัพท์คำนั้นนะคะ เราอ่ะก็จะเติมคำวิเศษคำว่า très ด้านหน้าคำคุณศัพท์นั้นๆ
Elle est belle, vous allez rajouter très devant belle. Elle est très belle.
ค่ะ ดังนั้นคำว่า elle est belle ก็คือเขาสวยนะคะ เขาผู้หญิงสวยเงี้ย หรือว่าเธอสวยนะคะ เราก็จะเติมคำว่า très ด้านหน้าคำว่า belle เพราะว่าคำว่า belle เป็นคำคุณศัพท์ แล้วก็เติมคำว่า très ที่เป็นคำวิเศษด้านหน้านะคะ แปลว่าเธอสวยมากนะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มระดับความปกติ ปกติคือเธอสวยใช่ไหม แต่ว่าเพิ่มระดับความรุนแรงขึ้น ความเข้มข้นขึ้น ก็คือเป็นเติมคำว่ามากลงไปในภาษาไทยคือเธอสวยมาก elle est très belle
Il fait chaud, vous allez rajouter très devant chaud. Il fait très chaud.
เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดบอกว่ามันร้อนก็คือปกติ แต่ถ้าเกิดบอกว่าแบบมันเพิ่มระดับขึ้นไปก็คือเติมคำว่า très ด้านหน้าคำว่า chaud นะคะ Il fait très chaud ก็คือมันร้อนมาก
Lorsque vous voulez exprimer un degré plus élevé avec une valeur affective, vous allez employer l'adverbe si.
ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะอธิบายความระดับความรู้สึกที่มันเพิ่มขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าอธิบายด้วยใส่อารมณ์ลงไปด้วยนะคะ คำว่ามากในภาษาฝรั่งเศสนะคะ มันก็จะใช้คำว่า si นะคะ เป็นคำวิเศษเหมือนกัน
Elle est belle, vous allez mettre si devant l'adjectif belle. Elle est si belle.
ทุกคนจะเห็นสังเกตการพูดของคริสตินก็จะมีการใส่อารมณ์แบบร่วมไปด้วยนะคะ ก็คือเหมือนกับ très เลยคำว่า si si เนี่ยก็คือวางไว้ด้านหน้าคำว่า belle นะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เหมือนเดิมก็คือแปลว่าเธอสวยมาก แต่ว่าถ้าคนฝรั่งเศสพูดคำว่า si เนี่ยคือเขาจะใส่แบบอารมณ์ร่วมด้วยเห็นคริสตินพูดไหม Elle est si belle แปลว่าใส่อารมณ์ด้วยเธอสวยมากแบบเธอสวยมากแบบนี้นะคะ คือแบบใส่แบบอารมณ์ร่วมไปด้วยนะคะ เขาจะใช้คำนี้ แต่ความหมายเดียวกันแปลว่ามาก
Il fait chaud, vous allez mettre l'adverbe si devant l'adjectif. Il fait si chaud.
อืมค่ะ นี่ก็คือถ้าแปลตรงตัวคือแปลว่ามันร้อนมาก แต่ว่ามันไม่ใช่ร้อนในระดับปกติ มันแบบเหมือนเขาคนพูดเขารู้สึกแบบใส่อารมณ์ไปว่ามันมันร้อนมากจนแบบแทบจะทนไม่ไหวนะคะก็จะมันร้อนมากอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะใช้ si ถ้าเกิด très คือมันร้อนมากแบบปกติไม่ได้มีอารมณ์ร่วมมาก แต่ถ้าบอกว่า si chaud คือแบบโหร้อนสุดๆนะคะ แบบว่าความรู้สึกมันอารมณ์มันจะแบบไปนะคะ
Si peut être remplacé par l'adverbe tellement.
ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นคำว่า si เนี่ยนะคะ เราก็สามารถแทนด้วยคำว่า tellement ก็ได้นะคะ เป็นคำวิเศษเหมือนกันนะคะ คือใช้แทนกันได้เลยแปลว่ามากเหมือนกัน แล้วก็พูดเวลาที่เราแบบมีอารมณ์ร่วมไปกับสิ่งนั้นมากๆนะคะ รู้สึกมากๆนะคะ
Elle est si belle. Vous pouvez dire, elle est tellement belle.
เห็นไหมเราจะมีการออกอาการใส่อารมณ์ร่วมนะคะ อย่างเช่นเธอสวยมากนะคะแบบเธอสวยมาก เธอสวยมากนะคะ แบบว่าตะลึงนะคะ
Il fait si chaud. Vous pouvez dire, il fait tellement chaud.
อืมค่ะ ก็เหมือนกัน ถ้าแปลเป็นภาษาเราก็คือมันร้อนมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการพูดแบบใส่อารมณ์ร่วมนะคะ คำว่า si หรือคำว่า tellement นะคะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ À bientôt.
À bientôt!